สวัสดีครับผมดรสวัสดิ์สุทธิอาคารก็เป็นข้าราชการบำนาญนะครับตอนนี้อายุก็ย่างเจ็ดสิบสามแล้วนะครับจริงๆแล้วโดยส่วนตัวผมนั้นก็ยังมีภารกิจที่จะต้องเดินทางบ่อยๆในการไปประชุมสัมมนาอีกส่วนหนึ่งก็คือเรามีสวนหลังบ้านนะครับเรียกว่าเป็นงาน field ว่างๆก็ลงไปทำสวนนะครับตัดแต่งกิ่งต้นไม้ใส่ปุ๋ยรดน้ำอะไรประมาณนี้นะครับที่ผ่านมานะครับปัญหาสุขภาพของผมเนี่ยนะครับมันจะมีอาการเหนื่อยล้าบ้างแล้วก็ร่างกายนี่ก็จะมีอาการเจ็บป่วยในลักษณะของการปวดตามข้อปวดเอวบ่าไหล่นะฮะแล้วก็ประการสำคัญเลยนะครับก็คือเรื่องของโรคประจำตัวผมเองนะมีโรคประจำตัวอยู่ก็เป็นมาสิบกว่าปีแล้วนะเป็นโรคยอดนิยมของคนไทยเราคือโรคเบาหวานเราก็ไปรักษาตามโรงพยาบาลของรัฐบ้างของเอกชนก็เป็นบางครั้งเอ่อเรื่องเบาหวานนั้นนะครับค่าน้ำตาลที่เราได้ตรวจมาเนี่ยมันเกินมาตรฐานแล้วล่ะครับก็คือมันสูงกว่าหนึ่งร้อยสิบในบางครั้งเนี่ยค่าน้ำตาลค่อนข้างสูงถึงสองร้อยกว่าๆคือเราเองก็อาจจะไม่มีการ control หรือว่าออกกำลังกายมากนักนะครับหลังจากที่เป็นเบาหวานแล้วเนี่ยนะครับผมได้รับคำแนะนำให้ผมรับประทาน Royal Oil ตัวนี้นะฮะในนี้เนี่ยจะมีสารอาหารที่ร่างกายของเรามีความต้องการอยู่ถึงสิบชนิดเมื่อรับประทานตรงนี้เข้าไปแล้วนี่ครับจะทำให้เรามีความรู้สึกร่างกายเราเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงก็คือว่าไอ้การเหนื่อยล้าของเรานี่นะฮะจากการปฏิบัติภารกิจตามที่กล่าวมาแล้วเนี่ยมันทำให้เรานี่สดชื่นขึ้นมันหายเหนื่อยหายเพลียนอกจากนั้นเนี่ยฮะเรื่องการนอนหลับเนี่ยจริงๆคนวัยสูงอายุส่วนใหญ่ก็จะตื่นกลางคืนนอนหลับไม่ค่อยสนิทเป็นมานานแล้วด้วยตรงนี้นะครับพอมาทานเนี่ย RoyalOil นี่ทำให้เรานอนหลับลึกขึ้นมีความสบายนะฮะแล้วก็หลับลึกขึ้นการปวดตามเนื้อตามตัวต่างๆพวกนี้มันมันผ่อนคลายไปเห็นได้ชัดเจนนะครับเท่าที่สังเกตดูเนี่ยเรารับประทานตัวนี้ไปแล้วเนี่ยผลตามมาที่เราสังเกตได้คือมันชะลอวัยนะคือแทนที่ร่างกายของเราเนี่ยมันผิวหนังหน้าตาเราจะเหี่ยวย่นอะไรต่ออะไรเนี่ยนะฮะมันทำให้มีความเต่งตึงสดชื่นกระชากวัยว่างั้นเถอะนะครับอันนี้คือข้อดี อยากจะแนะนำนะครับก็คืออยากจะสร้างความมั่นใจให้กับท่านที่ดูคลิปนี้นะครับว่าถ้าท่านนะอยากจะไม่แก่เร็วเกินไปอยากชะลอให้เป็นหนุ่มเป็นสาวไปเรื่อยๆนะครับแล้วอยากให้ร่างกายสุขภาพของเราสดชื่นนอนหลับสนิทแล้วก็หายจากการปวดข้อปวดเอวปวดบ่าปวดไหล่ก็ให้มาทาน RoyalOil ครับ